เออ เลิกก็เลิก กูก็เหนื่อยกับมึงเต็มทนแล้วเหมือนกัน มึงคิดว่ากูอยากอยู่กับมึงมากเลยเหรอ มองอะไรแก ฉี่อีกแล้วเหรอ วันๆ มึงทำอะไรเป็นมั่ง หาแต่เรื่องให้กูเหนื่อยอย่างเดียวเลย เฮ้ย รออยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ทำไมมันโง่อย่างนี้วะ <laughs> อ้าว วันนี้ทำไมคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายกลับมาเร็วล่ะคะ
วันนี้เลิกงานเช้าค่ะ
น้อย อันนี้ให้คุณพ่อดื่มทุกวันเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะพ่อวันนี้ พี่อ้อยคะ ทำไมพ่อหน้าซีดจังเลยอะคะ
สงสัยคุณท่านหิวข้าวมั้งคะ พี่กำลังจะป้อนข้าวคุณท่านอยู่พอดีเลยค่ะ
มาเดี๋ยวหนูป้อนเองค่ะ หิวข้าวใช่ไหมคะพ่อ อ่ะ พี่อ้อยคะ ทำไมพ่อไม่ยอมกินข้าวอะคะพี่อ้อย
มาค่ะ พี่ป้อนคุณท่านเอง คุณท่านคะ นี่เป็นโจ๊กที่ดิฉันต้มเสร็จใหม่ๆ เลยนะคะ คุณท่านลองกินหน่อยนะคะ
พี่ดูพ่อสิ ต้องให้พี่อ้อยป้อนแกถึงจะยอมกิน
คงเป็นเพราะว่าพี่ดูแลท่านมานานเลยรู้ใจท่านค่ะ
ประเทศจีนก็จะประมาณนี้นะคะพี่ปุ้ม
อืม โอเค
คุณผู้หญิงคะ อันนี้เป็นบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเดือนนี้นะคะ
อ๋อ 26,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ไหนมาขอผมดูหน่อยสิ คุณน้อย
คะ
กะหล่ำนี่ซื้อที่ไหนอะโลตั้ง300เนี่ย
มันเป็นผักออร์แกนิกค่ะราคาก็เลยแพงกว่าปกติ อีกอย่างคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงไม่ได้ทำอาหารมานานตอนนี้ข้าวปลาอาหารก็ราคาแพงขึ้นค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่พ่อได้กินอาหารที่มีประโยชน์ก็พอละค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูโอนให้พร้อมเงินเดือนเลยนะคะพี่อ้อย
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะเงินเดือนเดือนนี้เดี๋ยวหนูเพิ่มให้นะคะถือเป็นการขอบคุณที่พี่ช่วยดูแลพ่อค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณผู้หญิง
นะคะ
อืม งั้นนะ
เดี๋ยวไปพักผ่อนกัน
วันนี้ขึ้นไปนอนก่อนนะ
พี่อ้อยคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปพักผ่อนแล้วนะคะ พ่อคะ เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปพักผ่อนกันนะ
คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายขึ้นไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้พี่ก็จะให้คุณท่านพักผ่อนแล้วเหมือนกัน
ได้ค่ะ
เอาคุณน้อยอย่าลืมเอานมให้พ่อดื่มด้วยนะ
ได้ค่ะคุณผู้ชาย ทำไม ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง จะฟ้องลูกสาวแกเหรอว่าฉันทำร้ายแกอะ ไปสิ แน่จริงแกก็ไปสิ ไปฟ้องเลย
ที่รัก
คะ
ผมรู้สึกว่าพ่อดูแปลกๆนะ
อืมสงสัยช่วงนี้แกไม่ค่อยนอนนะคะ พี่อ้อยบอกว่าตอนกลางคืนแกชอบตื่นขึ้นมา สงสารพี่อ้อยเนาะที่ต้องมาดูแลพ่อตอนดึกอะ
ทำไม อยากกินมากหรือไง อย่างแกอะกินไปก็ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวแกก็ตายละ หิวน้ำเหรอ ไม่ต้องกิน เดี๋ยวถ้าแกกินอ่ะเดี๋ยวก็ฉี่อีกฉันขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แก
ใครเอาอะไรมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
เพิ่งจะบ่ายโมงเองทำไมคุณผู้หญิงกลับมาเร็วล่ะคะ
พอดีวันนี้บริษัทไม่มีงานค่ะก็เลยกลับมาก่อน เอ๊ะพี่อ้อยทำไมเอาขนมให้พ่อกินนะคะ
พอดีคุณท่านกินข้าวอิ่มแล้วพี่ก็เลยหาของว่างให้แกกินนะคะ
พี่อ้อยคะหมอบอกว่าพ่อกินขนมไม่ได้นะคะ ถ้าพ่อแกอยากกินพี่ก็หาผลไม้ให้แกกิน ในครัวมีแตงโมอยู่อะค่ะ พี่ไปเอามาหั่นให้พ่อกินหน่อยค่ะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
วันนี้เป็นไงบ้างคะพ่อ หิวน้ำเหรอคะ น้ำเยอะๆนะคะดีต่อสุขภาพ กินเลยค่ะพ่อ พ่อ แขนพ่อไปโดนอะไรคะ ทำไมมันช้ำอย่างนี้อะ พี่อ้อยคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อยไปเอาของในรถให้หนูหน่อยนะคะเป็นกล่องสีดำอะค่ะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
ค่ะพี่ฟูรีบกลับมานะคะ
คุณผู้หญิงคะของที่ให้ไปหาไม่เจอค่ะ
สงสัยคงลืมไว้ที่บริษัทอะค่ะเดี๋ยวพี่อ้อยเอาแตงโมให้พ่อกินหน่อยนะคะ พ่อคะหนูต้องไปบริษัทนะคะ
ไม่ให้กินขนมเหรอ ให้กินแต่ผลไม้ ได้ กิน กินลงไป <laughs> กิน ลูกแกบอกอยากให้แกกินผลไม้ไง กิน กินเยอะไป กินเยอะๆ <laughs> กิน <laughs> ฉันสั่งให้แกกินไง <laughs> กิน กินลงไป
พี่ทำอะไรพ่อหนูเนี่ย พ่อเป็นไงบ้างคะ พี่อ้อย พี่ทำอย่างนี้กับพ่อหนูได้ยังไง แผลในมือก็เป็นฝีมือพี่ใช่ไหม
คุณอ้อย จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ คุณรังแกได้แม้กระทั่งคนพิการ
พี่ทำอะไรคะ พี่ก็แค่ป้อนแตงโมคุณท่าน
ยังไม่ยอมรับอีก
ไม่เอาโทรศัพท์มา
ดูนี่
พี่ผิดไปแล้ว พี่ขอโอกาสสักครั้งได้ไหมคะ
โอกาสเหรอ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก
อย่าแจ้งตำรวจเลยค่ะ สงสารพี่เถอะ พี่มีครอบครัวที่ยังต้องดูแล
ได้ ผมจะไม่แจ้งความ แต่ผมจะไม่ให้คุณไปทำร้ายใครอีก ผมจะเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียล แล้วจะเอาข้อมูลทั้งหมดส่งให้กับบริษัทจัดหางาน ไป ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
พ่อคะ หนูขอโทษนะคะ ที่มัวแต่ทำงาน เลยไม่มีเวลาดูแลพ่อ ทำไมพ่อต้องมาทรมานแบบนี้ ต่อจากนี้ไป หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลพ่อเองนะคะพ่อ